สิ่งที่ครูซอนจะทำในตอนนี้นะครับ ครูซอนจะลอง ตัดกิ่งด้านล่างของ ต้นมะดันที่ครูซอนได้ปลูกไว้แบบนี้นะครับ จะลองตัดออกดูเพื่อให้เขาสูงขึ้นด้านบน ครูซอนไม่แน่ใจว่าที่ครูซอนทำนั้นมันโอเคหรือเปล่า จะโอไม่โอ เราก็ต้องมาลองทำดูไปด้วยกันเลย เป็นไปได้กรรไกรขอให้คมมากกว่านี้ก็จะดีนะครับ ลองดูครับลองดู ยังมีอีกไหมอ่ะลองดู เพื่อให้เขาสูงขึ้น เพื่อเห็นด้านล่างโปร่งโล่งสบายอีกสักนิดนึง ประมาณนี้เป็นการทำแบบ ทดลองดูนะครับว่าเหตุการณ์จะเป็นอย่างไรข้างหน้า ไม่มีใครรู้ว่าจะเกิดอะไรขึ้น ลองทำดู ถ้าได้ผลก็โอเค ถ้าไม่ได้ผลก็ถือว่าเป็นประสบการณ์ อีกสักนิดนึงอึ๊บ นี่นะ นี่นะ อืม โอเคลอง ถ้าลองแล้ว มันจะเกิดอะไรขึ้นเราก็ต้องภูมิใจว่านั่นคือประสบการณ์ สิ่งที่เราทำอยู่ กรรไกรขอให้คมมากกว่านี้หน่อยนะปึ๊บ โอเคได้แล้วประมาณนี้ เราก็เรียนรู้ไปด้วยกันนะครับพบกันคลิปต่อไปครับสมเป็นความบันเทิงให้กับเพื่อนๆทุกคนที่ดูคลิปนี้กันอยู่นะครับสุขกายสุขใจดูแลสุขภาพด้วยนะครับไปกันเลย